ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์ อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้า โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ระบุว่าตื่นเต้นอะไรกับการที่หมอชลน่านโค้งก้มหัวคารวะอุ๊งอิ๊งในเมื่อพรรคเพื่อไทยก็เป็นพรรคการเมืองนายทุนตั้งนายทุนที่แท้จริงคือทักษิณชินวัตรลูกสาวนายทุนตัวจริงพรรคมาเป็นหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทย หรืออีกนัยก็คือหัวหน้าพรรคตัวจริงเพราะเป็นนายทุนชลน่านอาจไม่ได้เคารพอุ๊งอิ๊งเลยก็ได้แต่เคารพทุนและบารมีของพ่ออุ๊งอิ๊งก็แค่นั้นเอง เขาเคารพเจ้าของพรรคตัวจริงและทายาท